อาจารย์ครับ
คุณมาก
ไอเสียงแตกๆที่มันดังมันดังจากตัวไหนนะครับ
เสียงจากข้างในครับพี่
ครับ
เสียงมันดังจากหนึ่งเลย ไอตัวหมวกเนี่ยมันพยายามมันจะสั่งให้เข็มด้านในเนี่ยปิดสุดเลย
ครับ
ที่เราได้ยินเสียงแต๊กแต๊กก็คือเข็มด้านในพี่มันบี้ประตูน้ำยาจนดังแต๊ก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  เราเลยได้ยินเสียงว่าแต๊ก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 คือแสดงว่าไอตัวเนี้ยสั่งได้
ครับ
เหนี่ยวนำได้เข็มด้านในก็ทำงานได้ เราเลยได้ยินเสียงพี่ แต่ทีนี้พอแต๊กสุดท้ายแล้วเนี่ยเข็มมันจะมาลอยอยู่ที่ประมาณ 400 พันก็คืออยู่ประมาณกลางๆ
ครับ
เกือบ 50% ประมาณ 50% แล้วกันพี่ เพื่อให้น้ำยามันไหลมาสองฝั่งได้ ทีนี้ ทีนี้เราก็ต้องมาดูครับพี่ถ้า expand มัน ผิดปกติเนี่ยเราต้องแยกเคสว่าเป็นที่หมวกหรือเป็นที่ตัวเข็ม expand เช็คหมวกอันดับแรกง่ายสุดเลยพี่ฟังเสียง ถ้าเสียงไม่มีก็โอเคสันนี้เดาได้แล้วเนาะพี่เนาะ
ครับ
เป็นที่ตัวหมวก แต่ถ้าถัดมา เช็คแบบไหนได้อีก แบบที่สองก็คือถ้าพี่ไม่มีแม่เหล็กทำยังไงดีแต่ว่าได้ยินเสียงนะแต๊ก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  แต่ไม่มีแม่เหล็กไม่ได้พกมาปิดอยู่ที่สูง ถัดมาเลยพี่ ถอดหมวกแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ แล้วก็ลองเปิดแอร์ดูถ้าเปิดแอร์ปุ๊บอาการน้ำแข็งหาย แสดงว่าเป็นที่หมวก หมวกใส่ไปแล้วปุ๊บมันทำให้มันยกเข็มไม่ขึ้นพี่ทำให้เข็มมัน เหมือนแบบหลีมากๆเลยน้ำยามันเลยเหมือนมาน้อยพี่ แต่พอเราเอาเบรกเกอร์ลง on เบรกเกอร์ขึ้น ผ่านเสียงแต๊กแต๊กแต๊กไปแล้วถอดหมวกออก ไม่ให้หมวกมันมาทำงานกับตัวเข็มละ ลองเปิดแอร์ดู แสดงว่าตัวหมวกสั่งงานผิดปกติ หรือถ้าพี่มีแม่เหล็กอันนี้ง่ายเลยพี่เอามาแนบแล้วก็ลอง หมุนเปิดประตูน้ำยาดู
ถ้าหมุนสุดมันจะผลักใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้อง
ถ้าสุดแล้วมันจะผลักกับแม่เหล็ก
ใช่ feeling มันจะเป็นแบบว่ามันแบบมันขัดกันมันจะเป็นแบบ
ครับ
สะดุดอ่ะพี่อารมณ์ประมาณนั้น
แล้วแม่เหล็กทาบแม่เหล็กทาบเราต้องหมุนแม่เหล็กไหม
หมุนแม่เหล็กครับพี่ใช่เอาแม่เหล็กทาบนี้ปุ๊บแล้วก็หมุนแม่เหล็กหมุนตามเข็มถ้าจะเปิด แต่ถ้าพี่เอาแม่เหล็กหมุนรอบ expand ถ้าอยากจะเปิดต้องหมุนทวน สลับกัน
อ๋อ
แล้ว
ถ้าจะปิดก็หมุน
ถ้าจะปิดต้องหมุนตามใช่พี่ แต่ถ้าเอาแม่เหล็กแนบข้างอยากจะเปิดต้องหมุนตามเข็ม จะตรงข้ามกัน ใช่อยากจะปิดก็ต้องหมุนทวนสิ่งที่พี่ต้องดูก็คือดูเข็ม
ครับ
เปิด เรา manual แล้วอยากจะเปิด expand เปิด expand ไปปุ๊บเข็มมันต้องพยายามตีขึ้น ใช่น้ำแข็งก็จะค่อยๆหายไป ประมาณนี้
แข่งที่เกิดจาก
เกิดจากสมมุติว่าเข็มมันหลีมากๆครับพี่ทำให้น้ำยาเนี่ยมันผ่าน expand น้อย มีน้ำยาน้อยระบบ